วิธีเปลี่ยนธีมแอป K PLUS ของธนาคารกสิกรไทย จากธีมปกติแบบนี้ เราสามารถเปลี่ยนใหม่ให้สวยงามแบบนี้ได้นะครับ แถมสลิปการโอนเงินก็จะเปลี่ยนเป็นสลิปน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะครับ มาทำพร้อมกันแบบง่ายๆได้เลยครับ เริ่มต้นให้กดเข้าไปที่แอป K PLUS เข้ามาแล้วมากดอื่นๆ จะเป็นจุด 3 จุดแบบนี้นะครับ ต่อไปกดไปที่การตั้งค่า จากนั้นให้ใส่รหัสแอป K PLUS เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนของเรานะครับ หน้าต่อไปให้กดไปที่แอปพลิเคชัน จากนั้นให้กดไปที่ธีมภาพพื้นหลัง เมื่อเข้ามาที่หน้านี้ให้เรามาดูในส่วนของธีมทั้งหมด เพื่อนๆนะครับสามารถเลือกธีมที่ตัวเองชอบได้นะครับ จะมีทั้งสองส่วนแบบนี้เลยนะครับ และในหน้านี้ก็จะมีทั้งธีมให้เรานำไปใช้งานแบบฟรี และธีมที่จะต้องใช้โค้ดในการแลก หลักๆก็ลองเปลี่ยนธีมฟรีไปก่อนเนาะ เราจะได้ดูนะครับว่าเปลี่ยนแล้วเราชอบหรือไม่ชอบ จากตัวอย่างนะครับ กดเลือกธีมนี้แล้วกันนะครับ เมื่อเราเลือกธีมได้แล้วนะครับ มันจะมีตัวอย่างการแสดงผลขึ้นอยู่ตรงนี้ เพื่อนๆนะครับก็สามารถดูได้ และถ้าเรานะครับอยากจะลองเปลี่ยนก็สามารถกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้นะครับ เสร็จแล้วให้กดใช้งาน โอเคครับ ถ้ากดใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดย้อนกลับ จนมาอยู่ในหน้าการใช้งานของแอป K PLUS ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ลองไล่เช็คเมนูต่างๆ ดูนะครับว่าเราชอบหรือไม่นี่นะครับธีมนะครับก็จะเปลี่ยนไปเป็นธีมที่เราได้เลือกไว้แบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นวิธีการเปลี่ยนธีมแบบง่ายๆนะครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากลองใช้งานธีมอื่น ก็ให้เราเข้ามาที่หน้าเดิมจากหน้าเมื่อกี้เนาะเสร็จแล้วนะครับก็ลองมากดเลือกธีมอื่นดูครับอันนี้นะครับจากตัวอย่างเป็นธีมนี้แล้วกันนะครับ ก็กดดาวน์โหลด และกดใช้งาน เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ลองกดย้อนกลับไปที่หน้าการใช้งานของแอป K PLUS นี่นะครับ เมื่อกลับเข้ามาแล้วนะครับ ก็ลองเช็คดูนะครับว่าธีมที่เราเปลี่ยนมานั้นเราชอบหรือไม่ เพื่อนๆนะครับ ลองไปเล่นไปปรับแต่งตามแบบที่เราชอบได้นะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าข้อมูลจะครบถ้วนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ